อันนี้ให้พ่อเล่นกับพี่หมีเหรอ พี่หมี พี่หมีโดนพ่อกินเลย พี่หมีจะกินตับ โอ้ย
พ่อพี่หมียังเล่นกับพ่ออีกแล้วอ่ะ
ทำไมพี่หมีอยากเล่นกับพ่อจังเลยอ่ะลูก อ้าว
ก็
พี่หมีหายไปแล้วลูก
แล้วทำไมมีปองปองตรงเนี้ย
กล้ามพ่อไง พ่อมีกล้ามใหญ่
อ่า
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยหัวมอง
แม่ช้า
จินอยากให้พ่อร้องเพลง
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงฮึบ
เพลงฮึบเหรอ หนูรู้จักเหรอเพลงฮึบเนี่ย ใครร้องรู้ไหม สิงอะไร
สิงโต นำโชค
สิงโตนำโชค
ก่อนก่อนจะไปต่อ เติมพลังให้มัน
พอพ่อชี้ปุ๊บหนูต้องทำไง ฮึบ
เอาฮึบ
ในวันที่ความฝันเป็นจริง อยากให้เธอยิ้มและส่งพลังนี้ต่อไป
เอาฮึบ
เติมเต็มสิ่งที่เราฝันในใจ
ไม่ว่าจะ
ไกลสักเพียงไหน
เราก็
จะไปต่อ
ความฝันเป็นจริงอยากให้เธอยิ้มและส่งพลังนี้ต่อไป เติมเต็มสิ่งที่เราหวังในใจ
หัวมง
พี่หมีมองพ่อตลอดเลยพ่อดูนี่สิ พี่หมีชอบพ่อ <laughs> พี่หมีอยากให้พ่อร้องเพลงอีกอ่ะ
พี่หมีทำไมเรื่องเยอะจังอะพี่หมี แม่มาแล้วอ้าจิน
In Can you move to the back, please?
ไปแล้ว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  พร้อมยังพร้อมจะไปยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อืม
พี่หมีพร้อมหรือยัง พี่หมีพูดสิ พร้อมค่ะ
อ่ะ Your chocolate milk.
อร่อยไหมอร่อยไหมคะ จินจะฟังเพลงอีกไหมเนี่ย
ฟังค่ะ
ในวันที่ความฝันเป็นจริงอยากให้เธอยิ้มและส่งพลังนี้ต่อไป เติมเต็มสิ่งที่เราหวังในใจไม่ว่าจะไกลสักเพียงไหน
เออ
เราก็จะไปต่อ